สวัสดีครับ นะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ก็วันนี้มาสั้นๆนะครับ ก็จะมี สินค้านะครับ มา แนะนำให้รู้จักกันอีก หนึ่งรายการนะครับ เรียกว่าเป็น ของที่ต้องใช้นะในชีวิตประจำวันของนักตกปลาเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ วันนี้จะมา นำเสนอให้สองสีนะครับ มันคือ gripper นะครับเนี่ยฮะ มันเป็น gripper ที่ หนีบแน่นมาก แล้วก็ มันทำมาจากอลูมิเนียมนะฮะน้ำหนักเบานะครับ เรามีสองสีนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสีแดงก่อนคล้ายๆแดงแก้วนะกับสีน้ำเงินเห็นไหมครับ ตัวนี้พกพาง่ายนะครับเพราะน้ำหนักเบามากแล้วเราก็มี สาย safety ให้ด้วยนะเอาไว้คล้องกับกางเกงกันหล่นน้ำนะฮะข้อดีเลยหลักๆเลยคือมันไม่ขึ้นสนิม นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาใช้งานง่ายนะครับ เป็นคล้ายๆไกปืนแบบนี้ นะครับ แล้วก็หนีบค่อนข้างแน่นมากแล้วมีโปรโมชั่นมา ให้ด้วยนะครับแพ็คพร้อมโปรโมชั่นให้เลย ปกติเนี่ยจะอยู่ที่อันละ550 บาท นะครับวันนี้ช่วงนี้ร้านน้าโรจน์จัดโปรโมชั่นลดอยู่นะครับ ลบไปเลยนะครับอีก 10% นะฮะลบไปอีก55 บาท นะครับลบอีก55 บาทเหลือแค่495 บาทนะครับ แต่ว่า จะเหลือแค่ไม่เยอะนะฮะเหลือไม่เยอะนะครับ เรา ตัวนี้นะครับ รูปแบบนะครับ นะมีสองสีนะ ครับ550 บาทลดเหลือ495 บาทค่าส่ง EMS ทั่วประเทศก็60 บาทนะครับยังไงก็ถ้าสั่งก็มาตาม ID Line ได้เลยเราขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ท่านที่จะมาที่ร้านก็อย่าลืมครับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ ประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพนะครับพบกันที่ร้านได้เลยใครอยู่ไม่ไกลก็กด Google Map นำทางมาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สั่งตรงนี้ทักข้อความมาได้เลย ขอบคุณมากครับ